การเมืองไทยวันนี้ยังจับจ้องไปที่รักษาการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับรับปากกันไว้จะลงพื้นที่ทุกๆวันจันทร์นี่ก็เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่สี่แล้วนะครับเป็นการลงพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสเมื่อมีคนหลุดเรียกพลเอกประวิตรว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรจะมีท่าทีกับคำคำนี้ยังไงฟังเสียงครับ
เราได้รับการสนับสนุนอะไรบ้างไหม ได้รับการสนับสนุนอะไรบ้าง
ได้รับการสนับสนุนคือคอกวัวและก็งัว ที่กำหนดไว้ครับในงบวง หนึ่งจุดห้า ล้านครับท่าน
นะครับ พอพอใจไหมครับ
พอใจมากอย่างเยอะเลยครับท่านนายก
ผมยังไม่เป็นนายกนะเป็นรองนายกอยู่ ทั้งกลุ่มมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับมีปัญหาบอกมาเลยมีปัญหาอะไรไหมครับ
นี่ครับเป็นปฏิกิริยาของพลเอกประวิตรที่เรียกว่ายิ้มเขินๆท่ามกลางเสียงหัวเราะนะครับหลังจากวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในโครงการขยายพื้นที่ทำปศุสัตว์แล้วก็ตอบรับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งแก้ปัญหาเรื่องไฟฟ้าตามคำร้องขอครับซึ่งก็ตอบกลับว่าขอบคุณท่านนายกทั้งนี้เป็นช่วงหนึ่งนะครับระหว่างที่พลเอกประวิตรลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งก็เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้ว จากก่อนหน้านี้จะไปที่จังหวัดกระบี่แล้วก็ฉะเชิงเทราแล้วก็ตากครับ พลเอกประวิตรลงพื้นที่พร้อมกับพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับพลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.มีนักการเมืองไปด้วยครับนายสุชาติชมกลิ่นมีนายวิรัตรัตนเศรษฐ์แกนนำพรรคพลังประชารัฐร่วมคณะไปด้วย และหลังเสร็จสิ้นภารกิจลงพื้นที่พลเอกประวิตรก็ยังปิดห้องคุยกับว่าที่ผู้สมัครสสในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็เตรียมที่จะลงในนามของพรรคพลังประชารัฐคุยกันนานถึง ยี่สิบ นาทีครับ
ส่วนข้อสังเกตกรณีโหวตร่างกฎหมายสวนทางกันเองในพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะเป็นสัญญาณความแตกแยกหรือไม่ล่าสุดค่ะเข้าไปดูในเพจที่ใช้ชื่อว่า ไลค์ อนุทินโพสต์ภาพคู่กันระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมข้อความระบุว่ามีคำถามว่าพรรคภูมิใจไทยจะถูกพรรคประชาธิปัตย์ยกมือคว่ำร่างกฎหมายกัญชาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น พรรคส่วนพรรคงานส่วนงานนี่คือคำยืนยันจากคุณอนุทินค่ะ
มาดูหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ยืนยันนะครับว่าประชาธิปัตย์รู้หน้าที่ดีไม่ต้องกังวลกับดุลยพินิจการทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลย่อมต้องยึดผลประโยชน์สูงสุดของบ้านเมืองนะครับแม้ว่าบางปรากฏการณ์อาจจะต้องตัดสินใจโดยไม่ใช่ฐานะพรรคร่วมครับ
ได้ย้ำมา